42 กาลาดขายรถสวยสภาพดีสวัสดีครับ วันนี้มีรถมินิ MPV ราคาตลาดแตก ไมล์แค่ 60,000 โล ไมล์แท้ประวัติศูนย์ด้วยนะฮะ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ มาแนะนำอีกหนึ่งคัน Mitsubishi Xpander 1.5 GT ตัวท็อปปี 2019 รุ่นนี้เป็น model year ปี 2018 นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอด ไมล์เพียงแค่ 60,000 โลแท้ๆ เดี๋ยวเราไปดูรถรอบคันกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างนะฮะ ตอนนี้ถ่ายช่วงกลางวันอาจจะมีแสงเข้ามาเล็กน้อยนะครับ ผมพยายามหลบแสงให้นะฮะ นี่สีสันยังถือว่าโอเคนะครับ นี่ รถสวยเลยคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้ม เดี๋ยวท้ายคลิปจะแนะนำ เลยว่าราคาเท่าไหร่นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มท่วมเหลือเงินกลับบ้านเป็นแสนนะครับคันนี้ กระจกใหม่นะครับบาร์โค้ด รุ่นนี้กระจก Xpander ชอบมีปัญหาเรื่องพับ ติดขัดนะครับคันนี้แก้ไขปัญหาโดยการเปลี่ยนกระจกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเคลมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะฮะพรม Xpander เนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะเพราะว่าเจ้าของเก่าใช้เป็นพรมธรรมดานะครับแล้วก็แปะไปที่พรมตัวติดรถอีกรอบหนึ่งฉะนั้นพรมรอบคันแทบไม่ได้ใช้เลย พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่มี Cruise Control แล้วก็ รับสายโทรศัพท์นะครับตรงนี้ฝั่งซ้ายนะฮะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะฮะมีกุญแจ2ดอกให้นะครับครบๆเลย Push Start นะครับ กระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปิด traction control เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ไมล์แท้ๆนะครับ 63,400 โล แถมกล้องหน้ารถให้ไปด้วยเลยนะครับคันนี้ นี่เป็นจอ DVD มีวิทยุเล่น iPod ได้นะครับแล้วก็เล่น CD แล้วก็มีบลูทูธนะฮะแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับคันนี้ ดูกล้องถอยหลังก่อน นี่ กล้องถอยหลังนะฮะ ชัดแจ๋วเลย ประวัติศูนย์นะครับคันนี้เข้าศูนย์นะครับเอาเลขตัวถังไปเช็คได้เลยนะครับประวัติศูนย์แน่นอนนี่ เพิ่งเข้าศูนย์มาศูนย์มิตซูนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรับชมตัวรถคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คอนโซลเกียร์ สวยๆเลย trim piano black นะครับ อันนี้ที่วางสัมภาระนะฮะแล้วก็มี ที่ชาร์จตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะครับแล้วก็มีตัวปิด นี่นะครับเป็นตัวปิด ให้ดูเบาะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันเลย หนึ่งเบาะซ้ายนะครับเบาะซ้าย สวยคู่ๆนะครับ สวยคู่ๆเลยเรียกสวยคู่ๆบังแดดพลาสติกยังไม่ออกเลยนะฮะคันนี้รีวิวยาวๆไปนะครับ ผมติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยเนื่องจากทำรีวิวคนเดียว ผมยังไม่มีการใช้งานเลยนะฮะใหม่เลยขนอุยอุยเหมือนรถป้ายแดง เบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับนี่ แทบจะไม่มีคนนั่งเลย แอร์ลาวนะครับคันนี้แอร์ลาวเป็นแอร์ลาว ภายในสะอาดนะฮะนี่ขายแม็กอยู่นี่ เบาะตอน3ไม่เคยแกะพลาสติกเลยนะครับ ฉะนั้นคือเบาะตอน3ยังไม่เคยถูกใช้เลยเจ้าของจะพับออกมาแล้วก็ ให้เบาะมันราบเพื่อขนของนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ นี่เบาะตอน2สามารถพับเพื่อให้มีพื้นที่ในการวางของหรือก้าวขึ้นไปที่เบาะตอน3ได้สะดวกนะครับ ส่วนเบาะตอน3ก็สามารถพับได้นะฮะ นี่นะครับ นี่เบาะตอน3ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าพับเบาะตอน3ฝั่งนู้นเหมือนกันนะฮะ นี่ ถ้าพับแล้วก็จะเรียบๆอย่างนี้นะครับ นี่ สวยคันนี้ ภายในโคตรสวย ตั้งแต่ขายรถมาคันนี้ก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับ ฟิล์มนะครับคันนี้ฟิล์มกรองแสง ฟิล์มกรองแสงเป็นของ V-Kool นะครับตัวแพงเลย VK อะไรจำไม่ได้นะฮะเป็นของ V-Kool เบาะหลังยังไม่เคยมีผ่านการใช้งานเลยครับอันนี้คือถาดวางของนะฮะข้างล่างก็จะมีถาดวางของแล้วก็จะมีที่ขันยางอะไหล่นะครับ ตรงนี้เครื่องมือ มีครบนะครับ นี่นะครับมีแม่แรงแล้วก็ประแจมีครบนะฮะใส่ยากนิดนึงผมขออนุญาตถอดออกแค่นี้นะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะนี่ น็อตตัวถังนะครับ ไม่มีขยับนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักการันตีเหมือนเดิมครับ พบเจอรถชนหนักนะครับ โอนไม่ได้นะฮะยินดีคืนเงิน 100% ครับระบุในสัญญาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทดูเลยนะครับว่ารถคันนี้สตาร์ทแล้วเป็นไงคันนี้เป็น ลืมอันนี้เป็น keyless entry นะครับกดปุ๊บรถ นี่รถก็จะล็อกเองกระจกก็จะพับเองนะครับกดอีกทีนึง รถก็จะเปิดให้นะครับกระจกก็จะกางขึ้นมา เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทกันดูเลยว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง CA 91 นะครับ 1,500 cc รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆเลย ห้องเครื่องนะฮะ ถือว่ายังสดใหม่อยู่เสมอนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอด มี warranty ศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ คนอื่นเขาแซงหน้ากันไปเป็นแสนกิโลแล้วคันนี้ยังวิ่งแค่ 60,000 โลแท้ๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับเลยนะครับ คานซุ้มโช้คเป็นคานเดิมนะครับ ให้ช่างมาดูก็ได้นะครับ ทางเรามีรับประกัน body อยู่แล้วนะครับ คันนี้ body ไม่มีชนหนักเลย ฝากระโปรงหน้าเดิมสวยๆนะครับ แล้วก็ กระจกหน้าเดิมนะครับ AGC Automotive ภาษีปี 68 ชุดโอนครบนะครับ แนะนำเลยใครหารถครอบครัว คันนี้ครับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT ปี 2019 คันนี้ผมขอเคาะราคานะครับ ตลาดแตกนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกิน 399,000 บาทนะครับ ไฟแนนซ์จัดได้ประมาณ 400,000 ปลายๆ ให้ไปดูที่อื่นก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาดูที่เรา คันนี้ผมรับประกันราคานะครับ ราคาเนี่ย ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆนะฮะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 086-624-5942 ดูรถได้ที่มีนบุรี ซอยลาดอุทิศ 24 นะครับ วันนี้เราขอแนะนำรถสวยๆ อีกหนึ่งคัน หากมีรถสวยๆ ทางเราก็จะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ